สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาเก็บผักบุ้งตัดผักบุ้งไปขายแล้วนะคะ แต่เราก็ตัดขายแล้วล่ะ เช้านี้มีคนมาซื้อ ได้ก็ตั้งหลายบาทไปแล้วล่ะ ทั้งผักบุ้งทั้งบวบทั้งผักกวางตุ้งอะไรอย่างเงี้ย นี่ ไอ้ที่เราตัดไปมันก็เป็นรอยตัด นี่ค่ะ แต่แมงมันมากินเนาะ ยิ่งฝนลงแล้วยิ่งแมงเยอะเลยค่ะ เราตัดแล้วนะคะ ผักบุ้ง เก็บขายแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาตัด ผักกวางตุ้งของเรานะคะ ฝนตก แมงก็ลงนะคะ ดูสิคะ มีทั้งขี้แมงบุ้งขี้หนอนอะไรเงี้ย มีเยอะเลย ดูสิคะเพื่อนๆ ผักหน้าฝนเนี่ย มัน จะดอกไวนะคะ ไม่เหมือนหน้าหนาวนะคะ แต่ต้นมันก็ใหญ่อยู่กอใหญ่อยู่ แต่มัน ถ้าเป็นหน้าหนาวมันยังจะไม่ดอกนะคะ มันจะใหญ่กว่านี้นะ ต้นมันจะสูงกว่านี้นะคะ แต่นี้มันเป็นหน้าฝนเนาะ มันเริ่มจะดอกแล้ว วันนี้จะตัดไปขายแล้วนะคะ มีผักหลายอย่างวันนี้นะ มีทั้งผักโหม เราก็เก็บไปแล้ว เก็บไปล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็บวบพวง ผักกวางตุ้ง แล้วก็ผักบุ้งนี่แหละค่ะ ที่เรา จะเอาไปขายวันนี้ แล้วก็มีผักกาดดองด้วย ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ อยู่ในสวนนี่นะ ผักโหมก็ เอาไปไว้ที่บ้านแล้ว ตะกร้าหนึ่ง เอาไปล้างไว้ก่อนอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไม่ทัน ถั่วเราก็เก็บไปแล้ว วันนี้ขายผักหลายอย่าง มีทั้งถั่วทั้งบวบ ถั่วฝักยาว บวบ ผักโหม หรือผักโขม แล้วก็ ผักบุ้ง แล้วก็ผักกวางตุ้งของเรา นี่แหละค่ะ วันนี้ ได้ตังหลายอย่างนะเนี่ย <laughs> ดีใจนะ วันไหนได้ตังเยอะเนี่ย นี่ค่ะ ถั่วก็เก็บไปหมดแล้ว แต่มันก็จะได้เก็บทุกวันนะคะ ผักกวางตุ้งก็มีคนมาซื้อที่บ้านแล้ว เช้านี้ ก็ขายไปแล้วล่ะค่ะ ผักสวยๆ แต่ก็ทำยากนะคะ หน้าฝนเนี่ย ไม่เหมือนหน้าหนาว ผักชียังไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยแปลงผักชีเนี่ยค่ะ ขึ้นน้อยๆ เราก็เลยเอาผักกาดหอมหรือผักสลัดเนี่ย มาปลูกเลยค่ะ แยกมาจากตรงโน้นเอามาปลูกตรงนี้นะคะ ไหนดูสิ นี่ ผักสดจากสวนเลยนะคะ ใครกินก็อร่อยกรอบอร่อยหวาน เพราะมันสดๆเนาะ ฝนมาบุ้งลงหนอนลงนะคะเนี่ย เดี๋ยวยังไม่ได้ฉีดยาไล่แมลงเลยค่ะ วันนี้ต้องฉีดยาไล่แมลงแล้ว ฝนตก 2 คืน 2 วันเนาะ แล้วก็มานู่นอีกแล้วฝนอะ ผักเราเลยเป็นแบบนี้ก็มีนะคะ เน่ายุบลงไปเน่าเป็นโรคอะไรไม่รู้ เขาเรียกว่าโรคอะไรนะ มันจะเน่าอย่างเงี้ย ขนาดเอาเชื้ออะไรอะไตรโคเดอร์มาอะไรอะมาใส่แล้วนะคะเนี่ย มันก็ไม่หยุดมันได้นะคะ มันจะมีแต่บริเวณนี้เท่านั้นนะคะ มันจะมีแต่บริเวณนี้เท่านั้นผักตรงนี้แหละที่เสีย ฝนตกเยอะก็ไม่ดี ไม่มีฝนก็ไม่ดีเนาะ ทำสวนนี้มันก็ยากนะคะ สวนผักหน้าฝนเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวต้องเก็บดอกสลิดอีกด้วย ดอกก็เยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เก็บมาหลายวันเหมือนกัน แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ จะเก็บผักก่อนนะคะ จะตัดผักกวางตุ้งก่อนนะคะ ตัดผักกวางตุ้งผักบุ้งก่อนนะคะ ไม่มีขาตั้งกล้องเนาะ ตอนตัดก็ไม่ได้เห็นนะคะ ให้เห็นแต่อยู่ในแปลงนี่แหละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีแต่ความเจริญนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตครอบครัว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ